ค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนี่ก็คือด้านในของอ่าวิหารหรือเราเรียกว่าศาสนสถานนะคะที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นพุทธสถานในการกราบไหว้สักการะบูชา สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลยที่เรายังไม่เห็นมีการสร้างที่ใด ๆ มาก่อนเนี้ยก็คือบันที่อยู่ด้านในนะคะของอ่าปราสาทแห่งนี้นะคะของหมู่บ้านแดงแห่งนี้ ซึ่งอ่าทับหลังเนี่ยนะคะหรือบันตัวเนี้ยนะคะที่จะอยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นอ่าที่ตั้งรูปเคารพของพระพุทธเจ้าหรือเรียกว่าพระอ่าอมิตายุพุทธเจ้านะคะในศาสนสถานแห่งนี้นะคะจะมีการตั้งอ่าพระพุทธเจ้าอยู่ด้านกลางนะคะอยู่หรืออยู่ชั้นในนะคะ และก็ด้านขวาจะเป็นพระอวโลกิเตศวรนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นพระปรัชญาปรมิตาที่แสดงถึงความชาญฉลาดคัมภีร์และการสวดมนต์ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรจะแสดงถึงความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานะคะแล้วก็พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาเอกนะคะเป็นบรมศาสดานั่นเองนะคะ ด้านกลางเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะของอาไตรรัตนะนะคะ ซึ่งมีพระพุทธเจ้าประทับกลางอยู่เหนือหน้าการ และก็จะมีพระอวโลกิเตศวรสี่กรนะคะ แล้วก็จะเป็นพระปรัชญาปรมิตานะคะ ตลอดจนถึงด้านซ้ายด้านขวานี่จะเป็นลักษณะเดียวกันที่เป็นบุรุษเพศที่นั่งอยู่บนช้างสามเสียน ซึ่งอาจจะเป็นพระอินทร์หรือเป็นทวยเทพอื่นๆก็เป็นได้นะคะ แต่คติพุทธก็จะเป็นว่าพระอินทร์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ด้านในนี้นะคะท่านผู้ชมขาด้านในนี้นะคะก็จะเป็นที่ตั้งของอ่า ด้านในนี้จะเป็นที่ตั้งของรูปเคารพนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์นะคะเลย ตรงนี้เองจะเป็นพื้นที่สำคัญเลยนะคะ จะเป็นพื้นที่สำคัญของการอ่าตั้งรูปเคารพแล้วก็เป็นฐานนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมที่สำคัญทางศาสนานะคะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมในการเข้ามาได้ จะต้องได้รับเอกสิทธิ์หรือจะมีความอนุญาตเป็นพิเศษเลยนะคะ จุดตรงนี้เองจึงถือว่าเป็นสะดือของศาสนสถานที่มีความสำคัญที่เป็นจุดที่ตั้งของพระบรมศาสดาอมิตายุพุทธเจ้า ตามฐานคติของพุทธศาสนาแบบมหายานนั่นเองนะคะท่านผู้ชม อันนี้อาอาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรก็พาทุกท่านมาลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะถามชุมชนตลอดจนถึง เพื่อที่จะปรึกษานักวิชาการ และเพื่อที่จะรังสรรค์ผลงานทางวิชาการ เพื่อตีพิมพ์เพื่อให้ทุกท่านได้เข้ามาศึกษาว่ามิติการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมิติทางด้านศาสนา มิติทางด้านการเมืองการปกครองนั้น สถานที่แห่งนี้บ้านอ่าวิหารอ่าปู่บ้านแดงหรือศาสนสถานนี้ตอบโจทย์อะไรและให้อะไรกับชุมชนสังคม เพื่อการส่งเสริมเพื่อการพัฒนา เพื่อแนวทางในการอ่าพัฒนาที่ยั่งยืนมั่นคงของชุมชนและประเทศชาติของเราสืบต่อไปจากอาจารย์ดร yasothara s สิริธาประภากรค่ะ